अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ।อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ขวัญเพิ่งลงไปนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็อีกเช่นเคยขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ซึ่งเรื่องที่จะเล่าในวันนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> ก็ตลกดีเนาะคนเรานะคะช่างคิดได้เนาะ และทุกคนคะขวัญก็นั่งอยู่มุมเดิมที่เดิมนะคะ เพิ่มเติมคือแบบทุกคนห้ามดูข้างหลังนะ <laughs> เพิ่มเติมก็คือยังอยู่ผ้าคลุมเดิมนะคะ ต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วคือแบบ ขี้เกียจเปลี่ยนนะคะ ก็เลยแบบเล่าต่อเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้นู่นค่ะ แต่ว่ามันก็จะคนละเรื่องกันเนาะแล้วก็ทุกคนค่ะขวัญจะบอกว่า เซอร์ไพรส์มากทุกคน คนงามมีสิวนะคะ พี่น้องคะ <laughs> สิวขึ้นตรงไหนมันขึ้นทุกคนค่ะขึ้นตรงเนี้ยหน้าแก้มอ่ะคือตลกมากอะทุกคนคือแบบ <laughs> นะตลกอะมา เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่าทุกคนค่ะเฮ้ยนะคือขวัญก็แบบงงว่าเขาจะแบบมายุ่งอะไรกับชีวิตเรา <laughs> เงินก็ไม่ได้ให้เราใช้สักหน่อยทุกคนค่ะข้าวก็ไม่ได้หาให้เรากินนะคือแบบเป็นอะไรกับเรามากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบตลกเนาะคนเราอะทำไมแบบคิดได้เหรอแบบนั้นคือแบบว่าถ้าสมมติว่าแบบแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วก็คือเป็นครอบครัวของตัวเองปะทำไมจะต้องแบบไปตัดสินแทนเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะคือเรื่องที่ขวัญจะเล่าต่อไปนี้นะคือมันเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นอยู่ทางบ้านขวัญนั่นแหละคือทางไทยนะทุกคนค่ะคือแบบอยู่ดีๆนะคะขวัญก็แบบได้ยินจากแม่เนาะแม่ก็แบบ เล่าให้ฟังนะคะทุกคนค่ะวันหนึ่งเนาะคือแบบว่าประมาณว่าแบบแม่ก็ถามนะว่าแม่ถามว่า แม่เล่าให้เราฟังหรือยังว่าเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรขวัญบอกเรื่องอะไรอะแม่ปกติแม่จะไม่เล่าอะไรให้ขวัญฟังนะแล้วขวัญก็จะไม่เล่าอะไรให้แม่ฟังที่มันแบบเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะแต่พอวันนั้นมานะแม่ก็ถามเราอะแม่เล่าให้เราฟังหรือยังขวัญบอกเล่าอะไรแม่แม่ไม่เคยเล่าอะไรให้ขวัญฟังเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะแต่พูดกันเป็นภาษาแบบบ้านขวัญนะภาษาอีสานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะแล้วทีนี้ขวัญก็บอกว่าเรื่องอะไรอะแม่ปกติขวัญจะไม่ถามต่อแล้วก็จะไม่อยากรู้นะอะไรเงี้ยแต่คือแบบแม่ถามมาอย่างนั้นคือแบบสงสัยว่ามันคือเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็บอกว่ามันเพื่อนแม่มาบอกแม่ว่าคนที่รู้จักเพื่อนแม่เนาะละบอกคุยเรื่องของเราอะทุกคนค่ะเพื่อนของเพื่อนแม่อะคิดดูรู้จักเราอะ <laughs> เรายังไม่รู้จักเขาเลยทุกคนเนอะจริงๆเขาก็ประมาณว่าแบบเขาก็มาเล่าให้เพื่อนแม่ฟังเนาะแล้วแม่เพื่อนแม่ก็มาเล่าให้แม่ฟังอีกทีเนาะแม่บอกว่าเขาอะพูดถึงเราพูดถึงตัวขวัญนี่นะว่าทำไมต้องแบบแต่งงานกับสามีต่างชาติแล้วแบบย้ายไปอยู่กับสามีคือแบบทำไมไม่มาอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคือที่พีคไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมทำไมไม่ทิ้งผัวแล้วกลับมาอยู่กับแม่ทุกคนค่ะคือแบบขวัญก็ฟังแม่พูดฟังแม่บอกแม่เล่าขวัญก็อึ้งไปสักพักขวัญก็บอกแม่เข้าใจขวัญใช่ไหมแม่บอกว่าแม่เข้าใจ แม่ถึงเล่าให้ฟังไงขนาดแม่ยังไม่ว่าอะไรเลยแม่บอกมันก็ชีวิตเขาชีวิตลูกไหมแม่บอกแล้วเขาเป็นใครอ่ะ <laughs> ทำไมถึงแบบมาพูดถึงเราแบบนี้อะไรเงี้ยคือประมาณว่าแบบทำไมไม่แบบ ให้เราอ่ะทิ้งสามีเรา <coughs> พูดไปก็ติดคอ ทำไมไม่ให้เราอะทิ้งสามีเราแล้วก็กลับไปอยู่กับแม่ คิดดูทุกคน คนคิดหรือนั่น <laughs> ทำไมเขาคิดได้อย่างนั้นเนาะขวัญก็ไม่เข้าใจอะ เขาบอกว่าทำไมขวัญเนี่ยนะทำไมแบบมาอยู่กับสามีตั้งไกลห่างพ่อห่างแม่ห่างครอบครัวอะไรเงี้ยทุกคนค่ะแล้วขวัญเป็นสภาพแบบเนี้ย แล้วทางบ้านขวัญเขาไม่ได้เป็นแบบขวัญไงแล้วเขาก็คือความคิดคนเราอะความคิดคนเราทุกคนค่ะคือแบบ เนาะมันก็ไปบังคับใครไม่ได้แต่ว่าคือขวัญจะบอกนะคะว่าการที่เขาคิดแบบนั้นก็มันเป็นเรื่องของเขามันไม่ใช่เรื่องของเรานะคะเราไม่ได้ไปตัดสินใจตามคำพูดเขานะคะทุกคนค่ะแต่ขวัญก็ยังมาเอะใจว่าคิดได้ยังไงว่าบอกให้เราทิ้งผัวแล้วไปอยู่กับแม่ ทั้งที่แม่เราก็ไม่ได้ว่าอะไร ขวัญรู้ว่าแม่คิดนะแรกๆคือแม่เป็นคนที่แบบพูดออกมาหมดทุกอย่างแล้วกับขวัญแต่คือเราก็เข้าใจกันแล้วอะไรเงี้ยคนอื่นจะเป็นยังไงขวัญไม่รู้มันคือปัญหาของเขาเขาจะพูดเรื่องเรามันก็คือปัญหาของเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะ <laughs> ขวัญแบบตลกอ่ะอยู่ดีๆมาบอกว่าแบบให้เราทิ้งผัวไปอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ทิ้งผัวคือทุกคนค่ะขวัญจะบอกว่าขวัญจะทิ้งได้ยังไงอ่ะสามีมันก็คือสามีไหมทุกคนเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเขาเป็นคนดีเขาดูแลเราดีหนำซ้ำดูแลครอบครัวเราด้วยดูแลทุกอย่างเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมีความที่เป็นผู้ใหญ่มีความที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือดูแลทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นผู้นำได้อะไรเงี้ยคือจะให้เราทิ้งคนดีๆแบบนี้ไปเหรอแล้วเราจะไปเจอคนแบบไหนเรายังไม่รู้เลยทุกคนค่ะอันนี้มันคือเนื้อคู่ของเราเราให้เรามาแล้วเราจะแบบทิ้งไปได้ยังไงอะไรเงี้ยขวัญก็เข้าใจแล้วว่าเขาไม่ได้แบบมาอยู่เหมือนเราอะไรเงี้ยเขาไม่ได้แบบ มาเขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ได้แบบได้มาเรียนมารู้มาฟังแบบเราอะไรเงี้ยเขาอาจจะคิดน้อยไปมันก็เรื่องของเขาเขาอาจจะไม่ได้เรียนรู้อะไรมันก็เรื่องของเขาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสินเขาได้ว่าเขาดีหรือไม่ดีนะทุกคนค่ะขวัญแค่แบบมาเล่าให้ทุกคนฟังเฉยๆทุกคนค่ะคือขวัญแค่ได้ยินแม่เล่าให้ฟังมาแบบนั้นขวัญก็แบบมีความรู้สึกว่าแบบมันขำอ่ะมันตลกดีอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะอยากจะมาแบบ <laughs> เล่าต่อให้ทุกคนฟังทุกคนค่ะ ใครเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้ทุกคนค่ะ <laughs> สามารถที่จะแบบมาเล่าให้กันฟังได้นะทุกคนค่ะคอมเมนต์มาใต้คลิปว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้ทุกคนค่ะถ้าใครเจอเหตุการณ์เหมือนที่ขวัญเจอทุกคนค่ะคือประมาณว่าแบบ นะ มาอยู่กับสามีแล้วแบบอะไรก็ไม่ได้ช่วยเหลือทางบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยคือขวัญแบบช่วยแต่ขวัญจะไปเล่าให้คนอื่นฟังทำไมทุกคนค่ะ ขวัญช่วยหรือไม่ช่วยขวัญจะเล่าให้เขาฟังทำไมขวัญไม่เข้าใจ มันเป็นสิทธิ์ของเราแล้วเราช่วยหรือไม่ช่วยเราจะไปนั่งโพธนาอธิบายอะไรให้เขาฟังหรอมันไม่เกี่ยวสักหน่อยที่เราจะแบบ ต้องไปบอก เรื่องในครอบครัวของเราให้กับคนนอกครอบครัวฟังใช่ไหมนั่นแหละเขาก็แบบว่าจริงๆแล้วคนทางบ้านทุกคนค่ะคนเฒ่าคนแก่ที่เคยรู้จักขวัญที่แบบ เขาจำขวัญได้อะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนนู้นนะทุกคนค่ะที่ขวัญยังอยู่ที่บ้านเนาะเขาก็ถามแม่นะว่าขวัญเป็นยังไงบ้างไปอยู่กับสามีที่นู่นเป็นยังไงสบายดีไหมนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันกลับมาบ้านบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะคนแก่ทุกคนค่ะส่วนมากจะมีแต่คนแก่นะคนที่แบบอายุแบบ 40 up 50 up นะที่ถามถึงขวัญอะไรเงี้ย60อะไรอย่างเงี้ยคือคน50 60อะที่จะถามถึงขวัญนะทุกคนค่ะ นั่นแหละแล้วแม่ก็มาเล่าให้ฟังว่านี่มีแต่คนถามหานะถามถึงว่าเนี่ยเมื่อไหร่ขวัญจะกลับบ้านอะไรเงี้ยทุกคนค่ะนะจนมาได้ยินเรื่องนี้ <chuckles> แต่ขวัญไม่รู้นะว่าใครว่าแกเป็นใครแต่ขวัญไม่ได้ถามต่อไงแม่บอกแค่ว่าเพื่อนแม่มาเล่าให้ฟังแล้วแม่ก็เลยมาเล่าให้ขวัญฟังแต่ขวัญไม่ถามว่าคนที่เล่าให้เพื่อนแม่ฟังเนี่ยเป็นใครขวัญไม่ถามนะคะขวัญไม่อยากรับรู้ <chuckles> ช่างมันเลยทุกคนค่ะช่างมันเถอะขวัญไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรมันเป็นปัญหาของเขามันไม่ใช่ปัญหาของขวัญนะทุกคนค่ะนะนั่นแหละขวัญก็ทำของวันนี้ของขวัญให้มันดีที่สุดก็พอเขาจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของเขานะทุกคนค่ะ ต่างคนก็ต่างความคิดเนาะเขาสามารถที่จะคิดอะไรก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเขานะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ <chuckles> มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยทุกคนค่ะแต่มันก็เป็นแค่แบบเรื่องแบบขำๆเอามาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะทุกคนค่ะซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบจริงๆแล้วขวัญก็คือเคยเจอมาเยอะแยะต่อไปไกลทุกคนค่ะเหตุการณ์แบบนี้คือแต่ว่าขวัญไม่ได้มาเล่าให้ทุกคนฟังแค่นั้นเองทุกคนค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบจิ๊บๆมากสำหรับขวัญนะทุกคนค่ะขวัญก็เลยแบบ ช่างมันเถอะปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยขวัญแบบคือขวัญจะไม่แบบเอาใจขวัญเนี่ยไปจมปักอยู่กับสิ่งพวกนั้นนานทุกคนค่ะเวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรปุ๊บที่แบบเราไม่เคยทำผิดพลาดเราไม่เคยทำผิดเลยทุกคนค่ะแล้วเราเจอแล้วเราทำผิดปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบใจแป้วทุกคนค่ะมันจะรู้สึกว่าแบบ มันเป็นความผิดพลาดของฉันอย่างเงี้ยแต่มันก็จะไม่นานนะทุกคนค่ะเยอะสุดก็วันเดียวแหละก็คือแบบหายสำหรับตัวขวัญเองนะแต่ว่าสำหรับคนอื่นขวัญก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเป็นยังไงทุกคนค่ะแต่สำหรับขวัญแล้วเนี่ยขวัญจะไม่แบบเป็นคนที่จมปักอยู่กับอะไรนานๆทุกคนค่ะจะไม่ท้อนานจะไม่เหนื่อยนานจะไม่ ตกจริตวิกลจริตเขาเรียกว่าอะไรจะไม่แบบเอาจิตใจเอาความคิดตรงนั้นน่ะมาทำให้เราแบบเศร้านานทุกข์นานทรมานนานไม่ทุกคนค่ะขวัญจะไม่เป็นแบบนั้นขวัญจะรีบ active ตัวเองให้มันเร็วที่สุดเท่าที่ขวัญจะทำได้ทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรมาก็ช่างเขาไม่ใช่เรื่องของเราทุกคนค่ะปล่อยเขาไปเราทำตัวของเราให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้มันดีที่สุดทำให้มันมีความสุขทุกคนค่ะคนรอบกายรักเราเรารักคนรอบกายของเราแค่นั้นพอทุกคนค่ะไม่มีใครจะมาทำอะไรเราได้ทุกคนค่ะเพราะว่าเรามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราอยู่แล้วนั่นก็คืออัลลอฮ์นะทุกคนค่ะซึ่งทางนำของเราแนวทางแบบอย่างของเราก็มีให้เห็นอยู่แล้วเลยทุกคนค่ะถ้าเราเจ็บแค่นี้คิดดูว่าสมัยของท่านนบีจะเจ็บแค่ไหนเราไม่ได้มันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกทุกคนค่ะเพราะว่ามนุษย์ทุกคนไม่มีใคร perfect นอกจากนบีนะทุกคนค่ะจำไว้นะถ้าใครเป็นพี่น้องมุสลิมที่เข้ามารับฟังนะจะรู้แน่ๆแหละว่าเป็นยังไงทุกคนค่ะขวัญเชื่อว่าทุกคนที่เป็นพี่น้องมุสลิมเนี่ยต้องได้เรียนแน่ๆทุกคนค่ะต้องได้เรียนเกี่ยวกับอิสลามนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นทุกคนอ่ะจะมีความอดทนอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่มันจะมีน้อยมีมากนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นนะทุกคนค่ะนะซึ่งความอดทนของแต่ละคนมันก็จะไม่เท่ากันเนาะ โอเคค่ะทุกคนค่ะคลิปวิดีโอนี้ก็ คือมาแบบตลกขำๆทุกคนค่ะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนเนาะมีคำถามอะไรนะคะเกี่ยวกับปากีสถานนะคะ หรือว่าอยากให้ขวัญเนี่ยไปเที่ยวไหนไปทำอะไรเกี่ยวกับปากีสถานนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอเนาะแล้วขวัญเนี่ยก็จะแปะลิงก์ Facebook นะคะไว้ใต้คลิปวิดีโอเผื่อใครอยากจะสอบถามเข้ามาส่วนตัวก็สามารถส่งข้อความหาขวัญได้นะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอตัวไปแล้วทุกคนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าขวัญจะมาเล่าอะไรให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ นะพูดซะยาวเลยนะคะ ลืมบอกนะคะว่าถ้าฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ